สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้ายุเตรียมของไปใส่บาตรค่ะ ม่วงกวนก็เก็บแล้วค่ะ ไปใส่บาตรนำกันเด้อค่ะเด้อ ป้ายุเอาบุญมาเผื่อพี่น้องนำเด้อค่ะเด้อ อันนี้ม่วงกวนค่ะ นี่ม่วงกวน พันๆ เฮ็ดอันละคำค่ะ ค่อยบ่ได้กัดยากเนาะค่ะเนาะ ม่วงกวนมันอยากเหนียวจักหน่อย ก็ต้องเฮ็ดคำน้อยๆ ค่ะ อันนี้เฮ็ดยาวค่ะ แต่ว่าเฮ็ดบ่ทันแล้วค่ะนะ ต้องมาแกะออกแล้วตัดค่ะ อันนี้ม่วงตากค่ะ เอาม่วงเหิมหามมาตากค่ะ นี่ข้าวกล่องค่ะ ไปใส่บาตรค่ะ ม่วงอกล่อง ม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ เขียวเสวยค่ะ อันนี้เป็นม่วงดิบค่ะ เพิ่นไปกินส้มค่ะ พี่น้องมาเอาเด้อค่ะเด้อ ม่วงกวน สาธุได้บุญนำกันหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ขอให้ผ่านพ้นโรคร้ายไปให้ได้เนาะค่ะเนาะ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองลูกหลาน ให้อยู่รอดปลอดภัยเด้อค่ะเด้อ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงสุขคนค่ะ ใส่งาก็บ่ใส่งาค่ะ ม่วงกวน ถ้าใส่งาก็แซ่บค่ะ หอมค่ะ ป้ายุไปเอาบุญมาฝากเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ